ค่ะพบกับมัสซีนะคะ วันนี้มัสซีก็นำเพลงมาฝากอีกหนึ่งเพลงนะคะ นั่นก็คือเพลงอาลัยรักค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงอาลัยรักกันเลยนะ เราทุกคนต้องมาร่วมใจ ไม่ว่าอยู่ไหนหัวใจเราผูกสัมพันธ์ เหนื่อยอย่างไรสู้ทน เราทุกคนช่วยกัน เพื่อให้งานสำคัญลุล่วงดังปอง เราทุกคนต้องมาร่วมใจ ไม่ว่าอยู่ไหนหัวใจเราผูกสัมพันธ์ เหนื่อยอย่างไรสู้ทน เราทุกคนช่วยกัน เพื่อให้งานสำคัญลุล่วงดังปอง เพลงอาลัยรักนะคะ ก็เป็นเพลงลูกเสือที่มีความหมายดีๆ อีกหนึ่งเพลงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมัสซีด้วยนะคะเนื้อเพลงเดี๋ยวมัสซีก็จะเขียนไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ